รู้ทันก๊าซเรื่องยุ่งๆของก๊าซหุงต้ม ตอนปัญหาเนื่องจากการอุดหนุนราคา การอุดหนุนราคา LPG ในระยะแรกให้กับผู้ใช้ในภาคครัวเรือน ถึงแม้จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ก็ไม่มีปัญหา แต่เมื่อเกิดวิกฤตราคาน้ำมันในปี 2550 ขณะที่ราคาต้นทุน LPG เพิ่มสูงขึ้นตามราคาน้ำมันนั้น มีตัวแปรเกิดขึ้นก็คือ มีรถยนต์เปลี่ยนจากใช้น้ำมัน มาใช้ก๊าซ LPG เพิ่มมากขึ้น และเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา ไม่เพียงเท่านั้น ราคาน้ำมันเตาที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรม ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น จนบางครั้งสูงกว่า LPG ทำให้มีอุตสาหกรรมบางประเภท ปรับเปลี่ยนมาใช้ LPG ที่บรรจุไว้สำหรับขายให้กับผู้บริโภคในครัวเรือนแทนน้ำมันเตา ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระให้กับกองทุนน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีผู้ค้าที่เห็นแก่ตัว ลักลอบนำ LPG ออกนอกประเทศ เนื่องจากราคาในประเทศเพื่อนบ้านสูงกว่าในบ้านเรามาก ประกอบกับเมื่อราคา LPG ถูกควบคุมไว้ต่ำ ไม่คุ้มค่ากับการผลิต โรงกลั่นจึงนำ LPG ที่ได้จากการกลั่นนำกลับไปใช้ในโรงงาน แทนการผลิตออกมาจำหน่าย จึงทำให้ LPG ที่ผลิตได้ไม่เพียงพอแก่ความต้องการ ประเทศต้องนำเข้า LPG ซึ่งเป็นการซื้อมาแพงเพื่อขายถูก ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องนำเงินจากกองทุนน้ำมันมาชดเชยให้ผู้นำเข้า เงินกองทุนน้ำมันเป็นเงินที่เก็บจากผู้ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งหมายความว่า คนเหล่านี้ต้องเป็นผู้จ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้ใช้และผู้นำเข้า LPG ข้างต้น รู้ทันก๊าซ เรื่องของก๊าซไม่มีใครหลอกใคร ความไม่รู้ต่างหากที่หลอกเรา